ตายยังเขียด ตาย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 ยังเขียด เขียดมันเหยียดข้าตาย <laughs> ตายอย่างเขียดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นะ แม่ฉันก็ว่าเอ๊ะทำไมมันเงียบๆนะ อ๋อนี่ครับ ขอบอกว่า นะมันจะครบกำหนดวันที่30มีนานี่ นะให้ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งนะว่ามันได้ไม่ได้ นะเลือกตั้งซ่อมหลักสี่นะ ปรากฏว่าโอ้ยพี่เหลืองไก่ แกไปจับผิดจับโป๊ะได้วะแกไปสืบเก่งจริงๆว่ะ นะ แกไปนั่งเล่นเฟซบุ๊กไปนั่งอะไรยังไงเอ๊ะมันแกถึงได้เห็น ว่าไอ้สุรชาติเสียงทองนั่นมันไปบวชมา มันไปบวชนะ ถ้าการบวชนี่มันก็จะว่าแปลว่าสิ้นสภาพว่างั้นเด้ นี่ให้รุ่นอีกแล้ว นะนอกจากศิระ จีเปอะไรอะจีไปฟ้องว่า หาเสียงเกินจริงนั่นน่ะรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายนั่นน่ะหาเสียงเกินจริงนั่นน่ะทำไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นฝ่ายค้านมันจะไปทำยังไงใช่ไหม นั่นก็ดอกหนึ่งแล้ว นี่เจออีกดอกหนึ่งเข้าไป เพราะว่าตามกฎหมายนี่เขาว่าการสิ้นสุดสภาพสสนั่นน่ะ มัน สิ้นสุดโดยการไปบวชอย่างเงี้ย มันเข้าข้อกฎหมายเต็มๆเลยพี่น้องเอ๋ย เนี่ยมาตราอะไรวงเล็บเท่าไหร่เนี่ย นะไอ้มันก็จำไม่ได้หรอกอ่านเอาดูเนี่ย สิ้นสุดสภาพเลยถ้าไปบวชนี่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช่เอกสิทธิ์สสไม่ได้นะ อย่างเช่นว่าไปอภิปรายอย่างเงี้ยใช่ว่าใช่เอกสิทธิ์สสไปประกันโตโน่นไปประกันโตนี่ได้ แต่อันนี้ นะ หมดสิทธิ์สมาชิกภาพสสหรือเปล่าแบบนี้นะ ไปบวชนี่มีภาพเลยนี่ มติชนลงไว้ตั้งแต่ปีเท่าไหร่นี่ ดูเอานี่พี่น้องดูเอา สนอเทียนทองก็ไปนี่นะ อ้าวสวยละสิชิบหายละสิงานนี่ นะก็มันไม่รู้ไงว่ามันจะมี เลือกตั้งซ่อมนะ ถ้าเขารู้เขาก็คงจะไม่ไปบวชหรอกมั้ง เอ๊ะหรือว่าแต่ว่าเลือกตั้งใหญ่มันก็ต้องมีเด้ แต่ถ้าไปบวชอย่างนี้ก็ถือว่าเสี่ยงอยู่อีกเด้ ก็ถือว่าเข้าข้อกฎหมายอยู่เด้ นะฉะนั้นใครไปบวชมานี่ไปสืบกันให้หมดเลยนะ สส ใครจะไปบวชนี่ยกเลิกก่อนนะใครจะไปบวชโยคงโยคีนะไปบวชโยคีก่อนก็แล้วกัน บวชโยคีนี่เข้าไหมก็ไม่รู้นะ บวชชีบวชพราหมณ์บวชพระอย่างนี้ได้แต่บวชโยคีนี่ไม่เห็นมีในข้อกฎหมายนะ นะบวชดุมัทธาไม่นะเนี่ย อ้าวถ้าอย่างงี้ว่าถ้าสมมุตินะ สมมุติว่าไอ้สุรชาติไม่ได้ อันดับสองก็ต้องได้สิใช่ไหม อันดับสองไขวะ ไอ้ก้าวไกลไหมไอ้เพชรไหมว้า <laughs> เพชรบอกกูล้อส้มหล่นอยู่ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เข้าไปด่าลุงก็ได้เป็นสสแม่มันคงสิโอ้อวดใหญ่แล้วเนาะ นั่นแหละนะแต่ว่า มันก็ อย่าไปพึ่งมั่นใจหลาย นะอย่าไปพึ่งมั่นใจหลายมันอาจจะมีทำผิดพลาดอะไรอีกก็ได้นะ <laughs> ก็อาจจะร้องเรียนมันอีกก็ได้นะ นะ สุดท้าย ลดไปลดมา เหลือกล้าอีกใช่ไหมกล้าอีกคนนึงอาจกล้าอาจจะได้ก็ได้นะ <laughs> ไม่งั้นอาจจะหลงเหลือมาถึงไทยภักดีก็ได้ โอ้ยนี่แหละพี่น้องเอ๋ย นะแต่ว่าก็ยังว่าแหละนะ คนพวกนี้เข้าไปก็คือเก่าคือเดิมจะหมดสมัยจะหมด ไม่มีประโยชน์อะไรดอกสมัยหน้าก็เลือกไทยภักดีกันเยอะๆนะ เลือกไฟ ข้านไปก็คือเก่าตอนนี้เห็นไหมล่ะส่งองค์อิงมาลงนายกแล้วดีไม่ส่งโอ๊ตส่งไอ้โอ๊ตลงมาด้วย <laughs> มันเห็นปากท้องพี่น้องประชาชนมาแล้ว นะตอนนี้หมอวรงค์แกก็ไปนู่นนะปฏิวัติชาวนาอยู่นะไปทำเรื่องปฏิวัติชาวนาอยู่ นะจะไปทำให้ชาวนานี่รวย นะก็ลองไปติดตามข้อมูลก็ได้ที่ Facebook ไทยภักดีนะ ลองไปกดดูกันดูนะ